นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Fertility Rules: The Definitive Guide to Male and Female Reproductive Health ของ Leslie Schrock การมีลูกนั้นมันก็กลายเป็นสิ่งที่ยากไปโดยปริยายในยุคสมัยนี้มันเหมือนประมาณว่าเราก็ต้องพยายามมากกว่าปกติแน่นอนว่าคนที่มีลูกเขาก็มักจะเชยชมแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาได้สร้างสิ่งนั้นขึ้นมาผมไม่อยากจะคิดเห็นตรงกันกับการที่เรามีลูกว่าการมีลูกนั้นเป็นสิ่งที่ยากหรือง่ายผมเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดผมก็เลยเชื่อว่าการที่จะมีเด็กมาเกิดสักคนหนึ่งมันก็จะเป็นจะต้องมีบุญมีกรรมมีบาปมีวิบากมีบางสิ่งบางอย่างที่จะหลอมรวมให้เขามาเกิดเป็นลูกเรา เราอาจจะสร้างบางสิ่งบางอย่างอาจจะดูเหมือนทำแต่ทุกอย่างมีเจตจำนงทุกอย่างมีจังหวะและเวลาไม่ใช่ว่าจู่ๆจะปรากฏเด่นชัดขึ้นมาได้เลยทุกอย่างต้องมีเวลาเป็นตัวประกอบหลักทุกอย่างต้องมีสิ่งที่เป็นมาตรวัดว่าฉันกำลังทำสิ่งนี้นะสิ่งนั้นก็จึงปรากฏเห็นเด่นชัดมากขึ้นเท่านั้นเองสิ่งที่จะมาย้ำเตือนว่าเราต้องเน้นย้ำทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็คือเราต้องเรียนรู้จะเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงก่อนไม่ใช่ว่าเราอยากจะมีลูกโดยให้เราหลงลืมไปว่าเฮ้ยเรายังสูบบุหรี่กินเหล้าเมายายังทำแบบเดิมอยู่พฤติกรรมแบบเดิมอยู่แต่นี้ผมไม่คิดว่าการที่เราจะมีลูกหรืออาจจะสามารถสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้มันทำได้อย่างสมบูรณ์แบบการที่เรามีเงินมีทองเราก็ต้องมีจิตใจมีพละกำลังแล้วก็มีภารกิจต่างๆที่เราจะต้องมุ่งหมายต่อไปได้ไม่ใช่จู่ๆเราจะอยากมีลูกแล้วก็มีได้เลยสิ่งนั้นมันไม่สามารถทำได้จริงเรียนรู้จักโอกาสเรียนรู้จักจังหวะว่าเราพร้อมหรือยังอยากมีลูกไหมคุยกันสนทนากันแล้วเราก็ตกผลึกเรื่องนี้ไปด้วยกันจะดีกว่าผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการจะมีลูกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายดายนะเรื่องราวต่างๆมาย้ำเตือนเราว่าต้องการอะไรเมื่อเราต้องการที่จะมีลูกจริงๆผมคิดว่านี่คือคนคนหนึ่งที่เราสร้างเขาขึ้นมาเราอนุญาตเราให้โอกาสให้เขาได้เกิดมาเท่านั้นเองและเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีผมคิดว่านี่คือวลีที่เราทุกคนเรียนรู้กันอยู่แล้วแต่หลายๆคนก็ไม่ได้คิดแบบนั้นผมคิดว่ามนุษย์เราทุกคนมีความเห็นแก่ตัวมีความนึกถึงตัวเองเป็นหลักมีความรู้สึกว่าจริงแล้วมันอาจจะไม่ยากมั้งอาจจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ผมอยากจะบอกเลยนะการมีลูกคนหนึ่งก็คือการเราต้องแบ่งพื้นที่ตัวเองให้กับเขาและเราต้องแบ่งพื้นที่ตัวเองให้มากน้อยไม่เท่ากันมีลูกหลายคนก็ต้องแบ่งพื้นที่ให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่ว่าเราอยากจะมีลูกหลายคนให้เราจะไม่คิดจะแบ่งพื้นที่เลยแน่นอนการที่เราไม่แบ่งพื้นที่เลยแล้วมันอาจจะเป็นโอกาสและอาจจะเป็นวิกฤตก็ได้เหมือนกันว่าเด็กคนนั้นอาจจะไม่สามารถรู้วิธีหาพื้นที่ของตัวเองอย่างถูกวิธีหรือถูกทำนองคลองธรรมและเราอาจจะติดคุกติดตารางได้ในอนาคตถ้าเกิดสมมติเขาไม่รู้วิธีหาพื้นที่อย่างถูกต้อง นั่นจะเป็นโอกาสและนั่นจะเป็นวิกฤตอย่างที่ผมเน้นย้ำเป็นประจำและผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต่อไป นั่นก็คือการที่เราต้องสร้างพื้นที่อย่างถูกวิธีพ่อแม่ทุกคนก็ต้องมีหลักการที่ชัดเจนลูกแต่ละคนที่ต้องเรียนรู้จากสังเกตว่าเอ้ยเราจะมีพื้นที่อย่างไรให้ถูกทำนองคลองธรรมได้อย่างแท้จริงสังคมมีจารีตประเพณีสังคมมีขื่อมีแปมีกฎหมายเราจะต้องทำตามเขาเหล่านั้นอย่าออกนอกกรอบเกินไปไม่อย่างนั้นชีวิตจะกลับมาคำว่าปกตินี่ยากมากๆเลยเมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรเราก็จึงต้องหาวิถีทางเพื่อมีสิ่งนั้นให้ได้ก็เท่านั้นแน่นอนผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงมีรังไข่ผู้ชายมีสเปิร์มหรือว่าเพื่อเราจะเอาสเปิร์มนี้ไปเจาะไข่เพื่อให้มีลูกปฏิสนธิขึ้นมาสิ่งนั้นอาจจะดูว่าเป็นสิ่งที่ง่ายได้แต่กระบวนการนั้นยากอย่างยิ่งแน่นอนเราได้เรียนรู้อยู่แล้วโอ้โหกว่าสเปิร์มจะเข้าไปในรังไข่ผ่านช่องคลอดผ่านสิ่งต่างๆมากมายจนกระทั่งไปเจาะรังไข่ได้นั่นรังไข่นี่มีสภาวะพิเศษก็คือสามารถเข้าได้แค่ตัวเดียวแล้วตัวอื่นที่วิ่งมาว่ายน้ำมาก็ไม่สามารถที่จะเข้าอีกต่อไปนั่นจึงเป็นคำถามว่าโอ้โหเราจะต้องเป็นอสุจิที่ตัวที่แข็งแรงที่สุดแน่นอนเราต้องเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดนั่นอาจจะเป็นความเป็นจริงในแง่มุมหนึ่งแต่ก็มีเด็กหลายคนที่เกิดมาป่วยมีเด็กหลายคนที่เกิดมาแล้วไม่สมบูรณ์แบบผมคิดว่าการที่เรามีเทคโนโลยีมากมายหนังสือนั้นมีอาจจะมาเน้นย้ำว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีโอกาสมากมายกว่านั้นสมัยก่อนเราให้อสุจิแข่งกันเองเดี๋ยวนี้เราหยิบอสุจิเข้าไปปฏิสนธิกับไข่ได้เลยโดยที่ทางการแพทย์จะคัดเลือกอสุจิที่แข็งแรงที่สุดเองผมคิดว่าไม่รู้ว่าธรรมชาติหรือว่ามนุษย์เราสามารถเลือกสรรได้ดีกว่าผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าเราจะเลือกหรือเราจะให้โชคชะตาเลือกทุกอย่างล้วนไม่บังเอิญอีกต่อไปเด็กที่เกิดมาบางคนอยากได้ลูกแฝดผมคิดว่าลูกแฝดอันนี้อันตรายเหมือนกันถ้าเราไม่รู้จักการควบคุมดูแลร่างกายของตัวเองไม่รู้สภาพร่างกายที่สมบูรณ์แบบหรือว่าไม่สมบูรณ์แบบของเราเราจะไม่สามารถที่จะหาจุดสมดุลหรือจุดตรงกลางในการให้เรามีลูกแฝดได้เลยนั่นก็จึงมีโอกาสที่ทำให้เราแท้งลูกรวมไปถึงเด็กนั้นโตอย่างการขาดสารอาหารนั่นเองสำหรับคนที่ต้องการมีลูกร่างกายที่แข็งแรงคือแม่บทของทุกสรรพสิ่งรวมไปถึงทั้งผู้หญิงและผู้ชายอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกก็คืองดเหล้างดบุหรี่งดสารเสพติดต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราเด็ดขาดกาเฟอีนเอยอะไรเอยแอลกอฮอล์เอยเลี่ยงได้เลี่ยงผมคิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความเชื่อแต่ยังไงแล้วก็ตามเราเชื่อใน9เดือนของการที่ผู้หญิงตั้งท้องผู้ชายในช่วงจังหวะที่คุณมีเพศสัมพันธ์ก็แค่นั้นเองผู้ชายอาจจะง่ายหน่อยผู้หญิงอาจจะยากหน่อยแต่ยังไงแล้วก็ตามผู้หญิงเป็นจะต้องดูแลและสังเกตตัวเองให้มากขึ้นผมก็เห็นแม่ของลูกหลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมเขาก็อธิบายว่าเขาไม่กินผักสดในช่วงที่เขาตั้งครรภ์หรือตั้งท้องอยู่เขาบอกว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะลูกหลุดออกมาได้ ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นความเชื่อซึ่งผมก็เอาคำถามนี้ไปถามยาย ยายก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้แต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่มีโอกาสแพ้หรือไม่แพ้มากกว่าและในความเป็นจริงมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะมาย้ำเตือนตัวเราได้เหมือนกันว่าเฮ้ยการที่เราแพ้ผักแพ้บางสิ่งบางอย่างแสลงกันมันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราสูญเสียลูกหรือสูญเสียบุตรในสิ่งที่เราตั้งครรภ์ขึ้นมาก็ได้เรียนรู้จากตรงนี้ให้เยอะๆสังเกตสังการกับตัวเองให้เราจะรู้ว่าโอกาสให้เราตั้งครรภ์มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับโชคชะตาของคุณเองการนับวันไข่ตกจำเป็นจะต้องสังเกตอุณหภูมิของร่างกายและสังเกตเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างรอบเดือนแน่นอนใครที่นับหน้า7หลัง7คุณก็จะมีโอกาสตั้งครรภ์ถ้าเกิดสมมติคุณมีเพศสัมพันธ์ระหว่างนั้นหลายคนที่อายุเยอะแน่นอนไซเคิลอาจจะเปลี่ยนแปลงรอบเดือนมันก็เป็นจุดที่สำคัญรอบเดือนที่ตรงก็มีโอกาสที่รังไข่จะแข็งแรงร่างกายคุณแม่จะแข็งแรงมากกว่าและคนที่ฮอร์โมนเพศไม่ค่อยดีไม่ค่อยสมบูรณ์หรือว่าสมดุลเขาอาจจะมีประจำเดือนที่มาไม่ตรงอาจจะมีเลือดกระปิดกระปอยในระหว่างรอบเดือนหรือว่าในระหว่างที่ประจำเดือนนั้นมาสิ่งนี้เป็นการสังเกตว่าร่างกายนี้เราพร้อมจะปฏิสนธิพร้อมจะตั้งครรภ์จริงๆหรือเปล่าเรียนรู้จักตัวเองให้เยอะปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์ให้ได้มากที่สุดถ้าเราสงสัยอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรึกษาเขาได้มากที่สุดลองหาหนทางอื่นอย่างที่ผมบอกธรรมชาติจะเลือกให้เราไม่ได้ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์แบบปกติมันอาจจะไม่เกิดการปฏิสนธิเพราะว่าน้ำในรังไข่อาจจะไม่มากพอที่จะส่งอสุจิไปเจาะรังไข่ได้รวมไปถึงตัวอสุจิของผู้ชายเองอาจจะไม่แข็งแรงมากพอผมคิดว่าปัจจัยมันเกิดขึ้นได้หลากหลายเลยมันขึ้นอยู่กับผู้หญิงผู้ชายคนนั้นแม่หรือพ่อคู่นั้นว่าเขามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มากน้อยเพียงใดให้รู้เรื่องราวนี้ให้มากขึ้นให้เราก็จะมีโอกาสต่อไปสุดท้ายนี้ยุคสมัยใหม่มักจะมีเทคโนโลยีคัดแยกเพศรวมไปถึงการทำให้มีลูกง่ายดายมากยิ่งขึ้นซึ่งมันจะช่วยลดเวลากังวลไปได้มากแน่นอนคนที่มีลูกยากมักจะลุ้นในทุกๆเดือนนับวันไข่ตกก็แล้วอะไรก็แล้วพยายามทำทุกวิถีทางก็แล้วทำจนเหนื่อยล้าจนเครียดจนเกร็งโดยที่เราไม่ได้มีความสุขไปกับมันอีกต่อไปผมคิดว่าผมอยากให้เราทุกคนมองไปที่เป้าหมายที่ไกลกว่านั้นนั่นก็คือเราร่วมรักกันเพราะเรารักกันเราร่วมรักกันแน่นอนลูกเขามาอย่างสิ่งที่เขาต้องการที่จะมาหลายคนมาปรึกษาหมอไม่ว่าจะเป็นหมอดูหมอแพทย์หรือหมอใดๆก็ตามเราไม่เอาสายมูมาเกี่ยวโยงกับการที่เราขอเด็กคนหนึ่งอย่างเด็ดขาดเพราะว่าการที่เราขอเด็กคนหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราได้ลูกจากใครโลกใบนี้มีสองสิ่งดีกับไม่ดีเทพมาฝั่งที่ดีปีศาจเป็นฝั่งที่ไม่ดีเราไม่รู้เราไปขอปีศาจมาหรือเปล่าลูกเราอาจจะไม่ดีนี่คือตามความเชื่อผมอยากจะบอกว่าเราไม่ต้องขอใคร ขอตามสิ่งที่เราได้ทำถ้าเราเป็นคนดีจริงๆขอให้เด็กที่ดีเกิดมากับเราเกิดมาเป็นลูกเรานั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้เราทุกคนอธิษฐานแบบนี้ดีกว่าอย่างน้อยเราสวดมนต์อย่างน้อยเราไหว้พระเป็นประจำพูดดีทำดีคิดดีในทุกๆวันแบบนี้แหละมันจะช่วยให้เรามีลูกกันอย่างมีความสุขไม่ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะให้เด็กเกิดมา fertility rule ยังไงบ้างไม่สำคัญสำคัญที่ตัวคุณเองกับคู่ครองคุณว่าเขามีความคิดอย่างไรความเห็นอย่างไรคุยกันสนทนากันก่อนที่ทุกอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นเลือกระวางแผนอย่างน้อยทำให้ได้มากที่สุดแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ